ละครชีวิตรักเรื่องเจ้าสาวชั่วคราว ตอนที่ 9 นี่เป็นคืนแรกที่เค้กหลานสาวของคุณหญิงมนตรา ได้เข้ามานอนในคฤหาสน์หลังนี้ เตียงนอนที่แสนนุ่มบวกกับความขี้เกียจของเค้กทำให้เธอยังไม่อยากตื่นขึ้นมาในตอนนี้ หลับสบายจังเลย คุณหญิงมนตรานั่งรอหลานสาวอยู่เป็นนานสองนาน เธอพร้อมแล้วที่จะคิดแผนไล่นิดาออกจากบ้าน
ป่านนี้ทำไมเค้กยังไม่ลงมานะเนี่ย อย่าบอกนะว่ายังไม่ตื่นน่ะ จะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหน อย่าให้ฉันขึ้นไปตามนะ เพราะถ้าฉันไปตามอ่ะ บ้านแตกแน่
คุณหญิงมนตราขึ้นไปตามเค้กถึงในห้องนอน ซึ่งก็พบว่าเค้กยังนอนสลบไสลไม่รู้เรื่อง
โอ้ย เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆ นางเค้กตื่นได้แล้ว จะมานอนอะไรกันนักกันหนา ฉันให้แกมาช่วยงานฉัน ไม่ได้ให้มาเป็นคุณนาย โอ้ย เสียงนกเสียงกาที่ไหนเนี่ย หนวกหูจริงๆ อุ๊ย คุณป้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย หนูตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วนะคะ ตอนนี้ก็แค่นอนเล่นเฉยๆ เอาล่ะ เอาล่ะ แกต้องช่วยฉันกำจัดนางนิดานะ มีแผนอะไรงัดออกมาให้หมด ฉันไม่อยากให้มันมาแต่งงานกับเอกนัยลูกชายฉัน เสียของหมดเลย ดูท่าทางลูกชายฉันทั้งสองคน จะหลงรักนางนิดาหัวปักหัวปั๊ม นางนิดาก็เหลือเกิน ไล่ยังไงก็ไม่ไป หน้าด้านหน้าทนจริงๆ ได้สิคะคุณป้า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น เดี๋ยวหนูจะจัดการมันเอง
นิดามักจะมาช่วยแม่บ้านทำกับข้าวและล้างจานอยู่เสมอ เดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วไปหาคุณทัศนัยหน่อยดีกว่า
นี่ จะไปไหน ล้างจานยังไม่หมดเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวนะไปซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านอะไรให้เรียบร้อย
นี่อะไรของคุณเนี่ย นั่นไม่ใช่หน้าที่ของฉัน แม่บ้านที่นี่ก็มี ฉันแค่มาช่วยงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้น คุณเองก็เถอะ มาอยู่บ้านคนอื่น ทำไมตื่นสายจัง ทำตัวแบบนี้ไม่ดีนะ
นี่แกกล้าสอนฉันเหรอฮะนางนิดา ฉันเป็นถึงหลานเจ้าของบ้านนะ จะไล่แกออกไปเมื่อไหร่ก็ได้
ก็เอาสิถ้าคุณกล้าพอ
ทำไมฉันจะไม่กล้าเล่า รีบไปเลย ไปทำตามที่ฉันสั่ง ไม่งั้นน่ะ ฉันจะบอกคุณป้าเฉดหัวแก
เอกนัยกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ทำไมเขารู้สึกได้ว่าทัศนัยก็มีใจให้กับนิดา ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาควรจะทำอย่างไรต่อไปดีนะ นี่เราควรจะแต่งงานกับนิดาดีหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะบอกแม่ไปตามตรง คุณเอกนัยมาทำอะไรเงียบๆคนเดียวคะ ดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลยค่ะ โอ้ไม่มีอะไรหรอก ผมก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ วันนี้อากาศดีนะนิดา เดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นกันดีหรือเปล่าล่ะ ฉันต้องขอตัวนะคะ พอดีนัดคุณทัศนัยไว้นะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ คุณหญิงมนตราได้รีบเข้ามาถามเค้กว่าจัดการกับนิดาไปถึงไหนแล้ว
นี่เค้กทำได้หรือยัง ไหนบอกว่าจะให้นางนิดาวิ่งแจ้นออกจากบ้านไปเลยยังไงล่ะ ทำได้อย่างที่คุยไว้หรือเปล่า เมื่อกี้ฉันยังเห็นยายนิดาไปยืนให้ท่าตาเอกนัยลูกชายของฉันอยู่เลย คุณป้าไม่ต้องห่วงนะคะ เมื่อกี้หนูใช้นางนิดาทำงานบ้านสารพัดเลยค่ะ คิดแล้วสะใจมากเลยค่ะคุณป้า <laughs> โอ้ยจริงเหรอสมน้ำหน้ามันจังนางนิดา อ้าวเอกนัยจำพี่ได้ไหม เค้กไงล่ะ เราเป็นญาติกัน ใช่แล้วเอกนัย แม่ให้เค้กมาอยู่ดูแลแม่ แม่ก็แก่มากแล้ว ลูกก็กำลังจะแต่งงานไปกับผู้หญิงที่แม่ไม่ชอบ ไม่ได้นะเอกนัย ระหว่างผู้หญิงกับแม่ เราต้องเลือกแม่ไว้ก่อน อย่าทำให้แม่เสียใจ พูดไปเอกนัยมันก็ไม่สนหรอก มันหลงผู้หญิง
โธ่เอ้ยแม่นะแม่ ยังไงผมก็รักแม่เหมือนเดิม แม่อยากให้ผมแต่งงาน ตอนนี้ผมเจอผู้หญิงที่ดีแล้ว ผมก็จะแต่งงานกับเขา ผมขอตัวก่อนนะเค้ก เดี๋ยวจะต้องไปหาทัศนัยเพื่อปรึกษาเรื่องงานแต่ง
หลงนางนิดาหัวปักหัวปั๊มจริงๆ
นิดาและทัศนัยไม่อยากคิดถึงเรื่องงานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย นิดา พรุ่งนี้เราชวนพี่เอกนัยไปเที่ยวสวนสนุกกันดีกว่าไหม ผมเชื่อว่านิดาคงไม่เคยไปแน่นอน มีเครื่องเล่นหลายอย่างที่ผู้ใหญ่อย่างเราเล่นได้ นิดา คุณรักพี่เอกนัยไหม ฉันไม่เคยคิดอะไรกับคุณเอกนัยเลย ที่จะต้องแต่งงาน ก็เพื่อช่วยเขาเท่านั้น คุณก็รู้นี่นา แล้วคุณมีใครในใจหรือยังล่ะ มีสิ คนคนนั้นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลฉันนี่แหละ และฉันรู้ว่าเขาก็จะต้องเข้าใจฉัน นิดาและทัศนัยเริ่มจะรู้หัวใจตัวเอง เขาทั้งสองนั่งคุยกันอย่างมีความสุข โดยมีเอกนัยแอบฟังอยู่ ด้านเอกนัยนั้นก็รู้แล้วว่านิดาไม่ได้มีใจให้เขาเลย รักสามเศร้านี้จะลงเอยยังไง อย่าลืมติดตามในตอนจบนะคะ เรามาลุ้นกันว่านิดาจะเลือกเอกนัยหรือว่าทัศนัยกันค่ะ